พุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่คงที่ทรงตั้งพระทัยไว้ดีแล้วในสัตว์ทั้งปวงแล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงกระทำความดำริในอิทธารมและอนิถารมให้อยู่ในอำนาจแล้ว ก็หมายความว่า เหมวัตยักษ์ทราบว่า พระโคดมเนี่ยของเพื่อนนั้นมีพระทัยคงที่ดีแล้วเฉพาะในเวลาที่ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะให้หวั่นไหวใช่หรือไม่อย่างเราเนี่ย ในยามที่ภาวะปกติไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนว่าเราเป็นผู้มีจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคงและคงที่ไม่วูบวาบเคยเป็นใช่ไหมก็เลยถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เป็นผู้คงที่ทรงตั้งพระทัยไว้ดีแล้วในสัตว์ทั้งปวงใช่หรือไม่หมายความว่า แม้จะมีเหตุปัจจัยใดๆมากระทบกระทั่ง ก็ไม่วูบวาบไปตามพฤติกรรมของหมู่สัตว์ใช่ไหม ใช่ไหมอย่างพวกเราอ่ะถ้ายามปกติอย่างเงี้ยเราก็ไม่วูบวาบนะเนี่ยนั่งหน้าตา ดู มันก็โอเคอ่ะใช่ไหมมองไปในที่ไหนทุกคนก็นั่งกันเป็นปกติอย่างเงี้ยก็ไม่วูบวาบไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองด้วยแล้วยังตั้งสติได้ทีนี้ถ้าหากว่าพฤติกรรมของหมู่สัตว์เหล่านี้เปลี่ยนเขาไม่เป็นปกติอย่างเงี้ยเขาอาจจะพูดมากหรืออาจจะทำตาละห้อยอย่างเงี้ยหรืออาจจะนั่งไม่ตั้งใจฟังเงี้ยหรืออาจจะทำหน้าตาเศร้าโศกเงี้ยถามว่าแม้เขาทำปฏิกิริยาใส่ท่านอย่างนั้นเนี่ย จิตของท่านก็ไม่กำหนัดขัดเคืองไหมพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ไหมก็หมายความบอกว่า เป็นผู้คงที่หรือไม่ตั้งพระทัยดีแล้วในสัตว์ทั้งปวงไหมเป็นต้นแล้วสามารถที่จะไม่ให้ความอิทธารมคืออารมณ์ที่ดีอนิถารมที่อารมณ์ที่ไม่ดีนั้นเนี่ยหมายความว่าให้อยู่ในอำนาจไหมคือสามารถที่จะพัฒนาจิตของตนเองไปอยู่เหนืออิทธารมและนิถารมได้เราอยากได้สภาพจิตแบบนั้นไหมอยากได้ไหม งิดทั้งวัน ใช่ไหมถามเจาะไปอย่างเงี้ยมนุษย์เราโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันเชื่อกันยากใช่ไหมเอาเราเชื่อไหมว่าหนูกุ๊กเนี่ยถ้าไปได้เหตุปัจจัยที่ไม่เหมาะสมก็ยังคงที่อยู่บอกว่าต่อให้เจออารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่แต่จิตใจนั้นมั่นคงและคงที่ ต่อให้ได้เหตุปัจจัยที่จะมากระทบกระทั่งอย่างไรได้สิ่งแวดล้อมเช่นอากาศร้อนอากาศหนาวหิวหรือไม่หิวคนจะประพฤติดีต่อเราหรือไม่ประพฤติดีต่อเราแผ่นดินจะไหวโลกจะระบาดเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ หรือผู้คนเสียชีวิตคือสามารถที่ว่า อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าเราได้มาร์คเครื่องหมายไหมว่าเจอท่านผู้นี้เราจะให้กุศลจิตเท่านั้นเกิดต่อให้เขามีพฤติกรรมยังไงก็แล้วแต่แต่เราจะให้เมตตาจิตเกิดกรุณาจิตเกิดมุทิตาจิตเกิดแล้วเบกขาจิตเท่านั้นเกิด เราจะไม่ให้อกุศลจิตเกิดเราได้ตั้งได้ทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้ทุกคนไหมถามจริง ได้ตั้งไหมตั้งไม่ตั้งทำไมไม่ตั้งทุกคนเนี่ยเรา เผื่อทำไมต้องเผื่อไว้ด้วยเอ๊ะช่วยตั้งหน่อยได้ไหม แล้วก็เนี่ยเจอใครปุ๊บก็มาร์คเครื่องหมายไว้เช่นพอเห็นกันครั้งแรกปุ๊บก็ตั้งความรู้สึกไว้เลยว่า เนี่ย นับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไปเนี่ย เห็นท่านผู้นี้แล้วจะไม่ให้ความกำหนัดและขัดเคืองลุ่มหลงเกิดขึ้น จะให้กุศลจิตเท่านั้นเกิดขึ้นจะตั้งจิตให้มั่นคงและคงที่กับกระแสชีวิตของท่านผู้นี้ตลอดกาลและตลอดไปแม้จะเจอในที่ไหนอัตภาพใดในภพใดจะไม่ให้ความกำหนัดขัดเคืองและความมัวเมาลุ่มหลงเกิดขึ้นจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์แค่นี้มันตั้งยากหรือ ยากหรือทำไมไม่กล้าตั้งทั้งที่ควรตั้งใช่ไหมได้ตั้งไหมถามใครตั้ง เจอปุ๊บตั้งทุกคนตั้งทุกคนเลย ใครทำแบบนี้ไหมทำไมไม่ตั้งเพราะอะไรใครบังคับกลัว เอาตั้งเลยได้ไหมเอาตั้งเลยต้องใช้เวลาเยอะไหมตั้งไว้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเรามองผ่านหมดเลยใช่ไหม แล้วการปฏิบัติธรรมของเรามันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเราไม่ตั้งแบบนี้ เราเชื่อหรือว่าปฏิบัติธรรมจริงเชื่อ โอ้ เวลาฟังธรรมะที่ท่านพระอาจารย์พูดทีไรรู้สึกเหมือนกดดันไงไม่รู้ใช่ไหมเอางี้เอาพระอาจารย์ดีกว่า มี ที่เรากำลังนั่งอยู่เนี้ยช่วยตั้งที่พระอาจารย์หน่อยได้ไหมว่า เราจะไม่ให้ความกำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงเกิดขึ้นในกระแสชีวิตของพระอาจารย์ตลอดกาลและตลอดไป จะให้เมตตาจิตกรุณาจิตมุทิตาจิตอุเบกแล้วก็อุเบกขาจิตเป็นต้นเท่านั้นเกิดขึ้นจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ช่วยตั้งนี้เลยได้ไหม